คนเรามีความเชื่อไม่เหมือนกัน ก็มีความคิดแตกต่างกันออกไป แม้แต่ต้นไม้ที่ปลูกในบ้านนอกบ้าน ที่ทำงานก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความมงคล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก สำหรับวันนี้การปลูกไม้มงคลไว้ในบ้านปลูกแล้วดีนำโชคลาภวาสนามาดูกันจ้าว่ามีต้นอะไรบ้าง ต้นแรกคือต้นโป๊ยเซียน ต้นโป๊ยเซียนเป็นไม้เสี่ยงทาย ถ้าผู้ใดปลูกโป๊ยเซียนแล้วออกดอกแปดดอกขึ้นไป เชื่อว่าผู้นั้นจะมีโชคลาภตามไปด้วย นอกจากนี้ยังเชื่อว่าโป๊ยเซียนช่วยคุ้มครอง ให้อยู่เย็นเป็นสุข เพราะเป็นต้นไม้แห่งเทพเจ้าแปดองค์ที่คอยคุ้มครองโลกมนุษย์ ได้แก่ เซียนพิการ เซียนหอสมุด เซียนอาจารย์ เซียนค้างคาวเผือก เซียนวณิพก เซียนสาวสวย เซียนกระวี เซียนถ้ำ การปลูกเพื่อเป็นสิริมงคล การปลูกต้นโป๊ยเซียนควรปลูกไว้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ควรปลูกในวันพุธ เพราะเป็นไม้เอาประโยชน์ในทางดอก ถ้าเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้นไป ผู้ปลูกควรเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นที่เคารพนับถือและประกอบคุณงามความดีที่เป็นสิริมงคลยิ่งขึ้น โอ้ ต้องร้องว้าวเลยค่ะ ดีจริงๆ อย่างน้อย ต้องมีสักต้นแล้วนะคะทุกคน และต้นไม้ต้นที่สองสำหรับวันนี้ ต้นนกน้อยนำโชค หรือต้นนางกวักสาลิกาลิ้นทอง เป็นชื่อของไม้ดอกไม้ประดับจุดเด่นของนกน้อยนำโชคก็คือดอกจะมีลักษณะคล้ายนกตัวเล็กๆที่โผล่ออกมาจากใบประดับสีชมพูอมแดง คล้ายกลีบดอกไม้น่ารักกระจุมกระจิ๋ม ลักษณะดังกล่าวทำให้ถูกเรียกว่า นกน้อยนำโชค ส่วนต้นที่สามไม้มงคลที่ไม่มีวันโรยรา ต้นแสงเงินแสงทอง ไม้ประดับพันสยาม ลักษณะของต้นและใบที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสีสัน จึงเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง เปรียบดังแสงแรกของวัน ใครมีแล้วเป็นสิริมงคล ไม่เพียงแต่ความสวยงามยังแฝงไปด้วยความหมายที่ดีไม่มีโรยรา มีสียอดเยี่ยม เหมาะสำหรับที่จะปลูกไว้ประดับไว้ในบ้าน ทีเดียวเชียวล่ะค่ะ และต้นที่สี่ที่ขาดไม่ได้เลยเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั่นคือ ต้นกวนอิมเงินไม้มงคลตามความเชื่อของโบราณที่มักพบเห็นบ่อยๆ เชื่อว่าปลูกแล้วนำพาให้ความร่ำรวยบังเกิดโชคลาภ ทำการค้าขายสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรือง เหมาะกับการปลูกไว้หน้าบ้าน หน้าบริษัทจะทำให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ต้นกวนอิมเงินเชื่อว่าช่วยกวักเงินเข้ามา ทำให้มีการหมุนเวียนภายในบ้าน เนื่องจากต้นกวนอิมเงินนี้ อดีตนิยมนำมาใช้เป็นเครื่องประกอบพิธีบูชาพระเจ้าและพิธีมงคลทางศาสนา จึงถือว่าไม้ประเภทนี้เป็นไม้มงคลที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในตัวของเขาเอง เป็นไม้ยืนต้นที่มีชื่อใกล้เคียงกับเทพเจ้าของชาวจีนและชาวไทยให้ความเคารพบูชากันทั่วไป เชื่อว่าปลูกแล้วทำให้คนในบ้านฐานะดี เกิดความร่ำรวย แก่ผู้อยู่อาศัย และข้อมูลนี้ก็คงเป็นการตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าควรปลูกไว้ในบ้าน สักกระถางหรือสองกระถางก็น่าจะดีค่ะ ส่วนต้นนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว ต้นว่านงาช้างเป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่หลายๆคนรู้จัก มีประโยชน์ทางคุณสมุนไพรมากๆ เป็นสมุนไพรชั้นเลิศในการบำรุงโลหิตตามตำราสมุนไพรไทย ใช้ในการรักษาโรคริดสีดวง บำรุงการอยู่ไฟของสตรีหลังการคลอด ทำให้ฟื้นตัวเร็วขับปัสสาวะแก้จุดด่างดำบนใบหน้า แก้ฝ้าได้ดีทีเดียว และคนโบราณยังเชื่อว่า ว่านงาช้างเป็นว่านมงคล ไว้ป้องกันคุณไสยและมนต์ดำ ทางด้านทางด้านของโชคลาภก็ดีมากๆ หนึ่งปีออกดอกหนึ่งครั้ง สีขาวยาวหนึ่งเมตร ดอกกลิ่นหอมเฉพาะตอนค่ำ บุคคลใดมีไว้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ต้องได้โชค ได้ลาภ นอกจากนี้ยังช่วยฟอกอากาศให้กับบ้านอีกด้วยนะคะ เป็นที่น่าสนใจอย่าลืมไปซื้อมาติดบ้านกันไว้บ้างล่ะค่ะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นความเชื่อที่ขัดแย้งกันอยู่ เนื่องจากต้นไม้ลักษณะนี้มีหนามรอบตัว ทำให้บางคนเชื่อว่าการปลูกไว้ในบ้าน จะทำให้หนามแหลมคม ทิ่มตำ แล้วก็เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตและการทำงาน แต่หากเรามองว่าต้นไม้ประเภทนี้ มีคุณและมีมงคลบ้าง และการปลูกก็ควรปลูกไว้ในทิศที่ถูกต้อง ก็จะเป็นไม้มงคลที่ควรค่าแก่การนำมาปลูกไว้ในบ้าน นั่นเองล่ะค่ะ ถ้าใครอยากเสริมดวงความเฮงนะคะ ให้ปลูกต้นกระบองเพชรในวันเสาร์และวางไว้ที่ทิศตะวันตก ถ้าอยากเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่น ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้พ้นเคราะห์ภัย ควรปลูกไว้ที่ริมรั้วบ้าน เพราะเชื่อว่าหากใครที่คิดร้ายกับเรา เขาก็จะเจอหนามแหลมคมของกระบองเพชร ทิ่มแทงจนแพ้ภัยตัวเอง แต่ก็มีข้อห้ามนะคะ ถ้าบ้านไหนยังโสด ห้ามปลูกต้นกระบองเพชรไว้ที่บริเวณริมรั้วนะจ๊ะ ไม่เช่นนั้น พานอาจจะถามหาก็เป็นได้ แล้วก็ต้นสุดท้ายเป็นต้นไม้เสี่ยงทายที่คนไทยโบราณเชื่อว่า ต้นวาสนาหากปลูกแล้วออกดอก จะช่วยให้คนในครอบครัวนั้นได้โชคลาภปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ดังหวัง อีกทั้งยังจะส่งเสริมให้มีความเจริญรุ่งเรือง เสริมความมั่นคง เป็นอย่างไรบ้างล่ะคะ สำหรับต้นไม้มงคลที่ควรค่าแก่การหา และก็นำมาปลูกไว้ในบริเวณบ้าน หามาไว้สักต้นสองต้น สักกระถางสองกระถางนะคะ อย่างน้อยก็เพิ่มสีเขียวให้กับตัวบ้าน เพิ่มออกซิเจนให้กับบริเวณบ้าน ยายรักการปลูกปลูกด้วยรัก ขอชวนคนรักต้นไม้ มาแต่งบ้านตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยต้นไม้มงคล นำมาตกแต่งภายในบ้านหรือคอนโด ด้วยความเชื่อดีๆว่า ต้นไม้เหล่านี้ช่วยเสริมดวง เรียกทรัพย์ เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับที่อยู่อาศัย ช่วงเทศกาลสำคัญหรือช่วงเวลาของวันหยุด กิจกรรมที่ควรทำก็เช่น การจัดสวนใหม่จัดบ้านใหม่ เป็นการรีเฟรชให้ชีวิตและจิตใจสดใสต้อนรับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ต้นไม้มงคลเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยให้ มีทางเลือกในการทำกิจกรรมดีๆนั้นนะคะ น่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีที่สุด สำหรับวันนี้ยายก็ขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วยายจะนำคลิปดีๆมาฝากในคลิปต่อไปสำหรับต้นไม้ที่สามารถปลูกในบ้านได้ จะแนะนำให้ทราบในคลิปหน้าต่อไปกันจ้า